ครู คำสั้นๆที่มีมากความหมาย ครูเป็นมากกว่าผู้ที่คอยอบรมสั่งสอนวิชาความรู้ให้แก่ศิษย์ในห้องเรียน นอกห้องเรียน ครูก็ต้องคอยแนะนำชี้แนะให้นักเรียนปฏิบัติ เดินตามทางที่ดี ศิษย์จะดีได้ ย่อมต้องให้ครูเป็นผู้นำทางและเป็นแบบอย่างที่ดี โดยครูดีมีสี่ลักษณะ หนึ่ง รูปดี ครูต้องแต่งกายให้เรียบร้อย ยิ้มแย้มแจ่มใส สอง เสียงดี ครูต้องพูดจาสุภาพไพเราะ อ่อนหวาน สาม ประพฤติดี ครูประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งเวลาอยู่ภายในและภายนอกโรงเรียน สี่ รู้ดี ครูต้องมีความรู้วางแผนในการสอนมีไหวพริบปฏิภาณ หากครูปฏิบัติตามลักษณะดังกล่าวข้างต้น ศิษย์ย่อมเป็นได้ดีตามแบบอย่างของครู ครูเป็นแบบอย่างที่ดี ศิษย์ย่อมประพฤติตนดี ครูสอนดีศิษย์ย่อมตั้งใจเรียน ครูจึงมีความสำคัญที่จะทำให้ศิษย์ดีและมีความสุข